ชื่อโอค่ะ สุพิชญา ณ สงขลาค่ะ เอ่อตอนนี้ยี่สิบหกค่ะ คือหนูสื่อสารภาษามือได้ค่ะ เพราะว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนหูหนวกทั้งคู่ คุณแม่ชื่อสุนี ณ สงขลาค่ะ ถ้าเท่าที่จำได้ก็โอ้จำไม่ได้ค่ะ ภาพของแม่ที่หนูจำได้มีแค่รอยยิ้มเท่านั้นค่ะ
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
หนูอะอยากพบแม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
Marketing Mix ส่วนผสมทางการตลาด Product แบรนด์ไก่ย่างห้าดาวเป็นแบรนด์ที่เปิดมานานกว่า สามสิบห้า ปี และขยายสาขาภายในประเทศ หกพัน สาขา และในต่างประเทศอีก สองพันสามร้อย สาขา จากเดิมไก่ย่างห้าดาวมีเพียงเมนูไก่ย่างและไก่จ๊อห้าดาว แต่เมื่อก้าวเข้าสู่รูปแบบร้านห้าดาวจึงมีการเพิ่มเมนูให้ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า เช่น อาหารจานเดียว อาหารทานเล่น ชุดไก่ทอดพร้อมเครื่องดื่ม ไพรซ์ ห้าดาวขายสินค้าในราคาที่คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้ สามารถซื้อได้ตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักร้อย เพจช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ห้าดาวมีสาขาแฟรนไชส์ครอบคลุมทั่วประเทศ และปัจจุบันได้ขยายช่องทางการขายผ่านทางออนไลน์ ซึ่งก็เป็นช่องทาง Food Delivery ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Grab Foodpanda Gojek หรือ ไลน์ แมน ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน โปรโมชั่นการส่งเสริมการขายนะคะ ซึ่งทางแบรนด์ก็ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นการสร้างโฆษณารับรู้ ไม่ว่าจะทางออนไลน์ หรือว่าทางช่องทางต่างๆนะคะ ทั้งเรื่องโปรโมชั่นราคาและการปรับตัวในช่วงเทศกาล Key Message นะคะ ห้าดาวอยากจะสื่อสารถึงผู้บริโภคก็คือ ถ้าได้โอกาสอีกครั้งคุณจะทำอะไร โฆษณาที่เล่าจากเหตุการณ์จริงของความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับแม่ผู้จากไป กับรสชาติเมนูวัยเด็กที่คุ้นเคย ความสุขระหว่างมื้ออาหารที่มีค่าสำหรับการใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้อิ่มที่สุด ห้าดาวอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของเวลา ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนหาเวลากลับบ้านไปกินข้าวกับคนที่บ้านสักมื้อ กลับไปพูดคุยกับคนที่บ้านให้หายคิดถึง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถใช้เวลาตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะคะ และยังมีการใช้ซาวด์เป็นเพลงแอบหวังเพื่อกระตุ้นความคิดถึง และทำให้ผู้ชมเข้าใจความรู้สึกของสิ่งที่แบรนด์กำลังจะสื่อสารได้ง่ายขึ้น เพราะการแอบหวังคือความรู้สึกลึกๆ ที่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้นั่นเองค่ะ และยังมีการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Deepfake เพื่อให้ได้ความรู้สึกที่สมจริงมากที่สุด เหมือนได้กลับไปนั่งทานข้าวกับแม่อีกครั้งจริงๆค่ะ วัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ ก็เพื่อเป็นการสร้างความรับรู้ เพื่อขยายฐานกลุ่มลูกค้าสู่คนรุ่นใหม่ เจาะกลุ่มเป้าหมายหลากหลายวัยมากขึ้น เพื่อเชื่อมคนหลายวัยเข้าหากันผ่านการกินข้าว บนโต๊ะอาหารนะคะ เพื่อกระตุ้นความทรงจำ ความจำของผู้บริโภคเกี่ยวกับตรายี่ห้อของสินค้า เพื่อรักษาภาพพจน์ของผลิตภัณฑ์และบริษัทให้ถูกจดจำเสมอ ภายใต้กลยุทธ์การทำแคมเปญนี้นะคะ ทำให้เป็นที่พูดถึงมากมายในโลกโซเชียล และ ห้า ดาวยังได้โอกาสในการขายเมนูต่างๆอีกด้วย กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ จะใช้เป็นกลยุทธ์การทำโฆษณาแฝง ก็คือเป็นการสร้างความรับรู้แบรนด์เพื่อสื่อสารการตลาดกับลูกค้า โดยการนำผลิตภัณฑ์หรือโลโก้แบรนด์เข้าไปอยู่ในคอนเทนต์ที่นำเสนอไปยังกลุ่มเป้าหมาย ซึ่ง ห้า ดาวได้มีการใช้สินค้าเป็นตัวประกอบในเรื่องราว เพื่อเชื่อมโยงเข้ากับเนื้อหานะคะ โดยใช้สินค้าหลักเป็นตัวช่วยเปลี่ยนมื้ออาหารธรรมดาให้เป็นมื้อแสนพิเศษ ซึ่งเมนูไก่ย่างห้าดาวนะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำให้รู้สึกว่าต้องทานกันเป็นครอบครัว และยัง ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นเมนูที่คุ้นเคยที่เราได้ทานมาตั้งแต่วัยเด็กจนโตค่ะ ค่ะขอจบการวิเคราะห์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ